คือไม่ถึง สองพัน พันเก้าร้อย สองพันประมาณนี้นะครับก็ไม่คิดว่ามันจะเชื่อมดีขนาดนี้นะครับกับราคานี้นะครับ สวัสดีครับก็มาเจอกับช่องตะวันฉาย FC นะครับ ก็วิดีโอนี้มาแนะนำตู้เชื่อมสักสักสักตัวหนึ่งนะครับก็ตัวนี้เป็นยี่ห้อ ALPHA นะครับเป็นตู้เชื่อมระบบ invertor IGBT invertor mma นะครับ Welding Model Command นะครับตัวนี้น่าจะอ่านว่า Command นะครับ นะครับตัวนี้ก็ราคาถูกราคาถูกก็คือไม่เกิน สองพัน บาทราคาแต่ว่าประสิทธิภาพในการเชื่อมนะครับในการใช้งานที่ผมลองใช้งานมามาแล้วสองวันนะครับก็คือ มันเชื่อมดีมันเชื่อมดีก็เลยมา มาแนะนำนะครับต้องใช้งานก่อนถ้าไม่ใช้งานก่อนก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็เป็นของบริษัทเกรียงไทยพัฒนากรุ๊ปนะครับนำเข้ามาจำหน่ายนะครับก็ก็รับประกันหนึ่งปีตัวนี้นะครับรับประกันหนึ่งปี เป็นตู้เชื่อมขนาดยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับกระแสไฟเชื่อมโอเคครับเรามาดู เรามาดู ตัวเครื่องแล้วก็ของของแถมที่เขาให้มาดีกว่านะครับ โอเคครับก็นี่เป็นตู้เชื่อมที่ให้มาก็คือเป็นสีดำด้านนะครับสีดำด้านก็น้ำหนักประมาณสักสองกิโลสามขีดนะครับตามที่เขาแจ้งมานะครับแล้วก็ขนาดความยาว ตัวนี้นะครับก็สามสิบเอ็ดเซนนะครับแล้วก็ความความสูงตัวนี้ก็ยี่สิบเอ็ดเซนนะครับแล้วก็ความความกว้างตัวนี้ก็คือสิบสองเซนนะครับสิบสองเซนครึ่งนะครับ ก็กระทัดรัดสวยงามนะครับเป็นระบบ IGBT นะครับแล้วก็มีระบบ Anti Stick อยู่อยู่ในในในตัวในตัวของมันแล้วนะครับเราไม่ต้องกดอะไรไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับก็คือมาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็การ arc ตัวนี้การ arc ก็คือเริ่มเริ่มสตาร์ท arc นะครับก็คือสตาร์ทได้ดีนะครับการเชื่อมสตาร์ทได้ดี แล้วก็ เวลาเชื่อมนะครับก็มัน IGBT มันทำงานได้ดีมากเลยนะครับระบบ IGBT ที่เขาใส่ให้มากระแสไฟที่ออกมาคือมันมันวิ่งมาแบบสม่ำเสมอนะครับ ทำให้เราเชื่อมง่ายคือเท่าที่เชื่อมมาเท่าที่ที่ผมเชื่อมมาก็คือลวดแทบจะไม่ติดเลยนะครับขนาดลง test test ไฟเชื่อมอ่อนๆนะครับหกสิบ หกสิบห้าวันนี้ คือเชื่อมได้สบายนะครับปกติไฟเชื่อมอ่อนๆแบบนี้ก็ มันลวดมันจะติดง่ายนะครับแต่ตัวนี้คือมันมัน มันเซตค่าตัว ระบบ Anti Stick มาดีมากนะครับแล้วก็พร้อมด้วยตัว ระบบ IGBT ที่มันใส่มาก็คือ ไฟเดินดีมากกระแสไฟจ่ายออกมาดีมากครับ แต่ราคามัน สองพัน นะครับคือไม่ถึง สองพัน พันเก้าร้อย สองพันประมาณนี้ นะครับก็ไม่คิดว่ามันจะเชื่อมดีขนาดนี้นะครับกับราคานี้นะครับ นี้เรามาดูของของที่เขาให้มากับ กับตู้เชื่อม นะครับก็มีมีมีสาย นะครับก็แน่นอนแถมสายเชื่อม สองร้อยแอมป์มานะครับแล้วก็ขนาดก็สิบหกมิล ความยาวสองเมตรนะครับก็เป็นหัวเชื่อมขนาด เล็กๆเล็กๆแต่ว่าสปริงจับนี่ก็คือแข็งใช้ได้แล้วก็แล้วก็ ไอ้ร่องร่องที่คีมนะ ตัวนี้มันเป็นร่องลึกร่องลึกต้องมันจับดีมากเลยนะครับจับลวด สองจุดหก มิล สามจุดสอง มิลคือจับดีมากเลยเท่าที่ผมใช้งานมานะครับแล้วก็เบา เบาทำงานง่ายมากเลยนะครับ ถือแบบไม่เมื่อยมือเลยแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นคีม คีบสายดินนะครับทนกระแสได้สามร้อยแอมป์แล้วก็ สายเชื่อมก็สิบหกมิล เหมือนกันนะครับสิบหกมิล ความยาวเมตรห้าสิบนะครับหรือว่าเมตรครึ่ง แล้วก็แถมหน้ากากทั่วๆไปมากับคนก็สเล็ก อย่างที่เขาแถมกันนะครับแล้วก็มีใบรับประกันนะครับก็รับประกันหนึ่งปีตัวนี้ แล้วก็มี คิว อาร์โค้ดที่เราสแกนได้เลยนะครับต้องการข้อมูลรับรับทราบอะไรทีนี้เรามาดูต่อที่ที่ตัวเครื่องมันนะครับทีนี้ผมจะเปิด พัดลมนะครับเปิดพัดลมดูเปิดจะเปิดเครื่องดูฟังเสียงพัดลม โอเคครับก็จะมีสวิตช์อยู่ด้านหลังนะครับ สายไฟตัวนี้นะครับสายไฟตัวนี้ยังยังไม่ได้บอกตัวนี้ก็ยาว สองเมตรนะครับสองเมตรแล้วก็เป็นสายไฟขนาดขนาดใหญ่นะครับปลั๊กกลม ครับก็เปิดสวิตช์ตรงนี้เลย ปั๊บประมาณหนึ่งวิมันก็ทำงาน พอทำงานเราก็จะได้ยินเสียงพัดลมนะครับพัดลมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ พัดลมขนาดสามนิ้วประมาณนะครับหรือว่าเกินสามนิ้วแต่ผมดูว่าประมาณสักสามนิ้ว ก็เป่าลมออกมาทางนี้เลยนะครับกระแสลมออกดีมากครับแต่พัดลมมันจะดังไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่ากระแสลมที่ออกมานี่คือแรงลมที่ออกมาในด้านด้านด้านข้างนี้ ด้านข้างนี้ทั้งสองด้านแล้วก็ข้างหน้านี้คือจะออกมาดีมากเลยนะครับทีนี้ก็ไฟเชื่อมนะครับ ไฟเชื่อมยี่สิบไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับเขาให้มา เขาแจ้งหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์แต่ว่าพอพอใช้มันก็ประมาณ ขึ้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับแล้วก็หน้าจอนี่นิ่งมากไม่ใช่กระพริบเหมือนใน ในจอนะครับเป็นจอ แอล อี ดี ที่นิ่งมากครับแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นปุ่มเดียว ปุ่มเดียวก็ปรับง่ายมากเลยนะครับคือปรับกระแสไฟง่ายมากเลย นะครับแล้วก็จะมีระบบ mma ระบบติ๊กระบบติ๊กนี่ไม่รู้ใช้กับอะไรเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มีปุ่มชุดตรงนี้ให้เรากดนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมี วี อาร์ ดี นะครับ แล้วก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้ครับ วี อาร์ ดี ก็คือสำหรับเราเปลี่ยนลวดเชื่อม ครับก็คือแบบตัวเปียกๆหรือว่าเหงื่อออกเยอะหรือว่าอาจจะ รองเท้าเปียกอะไรประมาณนี้ครับก็กดปุ่ม วี อาร์ ดี ปุ๊บมันก็จะไฟก็จะไม่ดูดเรานะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ปุ่ม โอ ซี นะครับก็คือน่าจะ over current คือเราใช้งานนานๆใช้งานต่อเนื่องนานๆเครื่องอาจจะร้อน อาจจะร้อนแล้วก็ ไฟเตือนตรงนี้ก็จะขึ้นมาก็ให้เราหยุดทำงานสักพักหนึ่ง โดยประมาณนั้นนะครับ นะครับตัวนี้ก็ใช้ใช้ลวด หนึ่งจุดหกมิลไปถึง สามจุดสอง มิลนะครับสเปคที่เขาแจ้งมานะครับแล้วก็ปลั๊กก็ปลั๊กปลั๊กตัวนี้ก็เราก็คือเสียบกับ กับไฟบ้านปกติทั่วไปได้เลยนะครับน้ำหนัก สองจุดสาม กิโลนะครับ อย่างที่บอกคือมันเบาเบากระทัดรัด ที่สำที่ที่สำคัญก็คือที่ว่าประทับใจไอ้ตู้เชื่อมเนี่ยคือมันเล็กแต่มันไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือมันเชื่อมดีมันเชื่อมดีจริงๆนะครับจังหวะอาร์คจังหวะอะไรก็คือไม่ได้ลำบากอะไรเลย นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูการเชื่อมนะครับการเชื่อมที่ว่าใช้งานที่ทดลองเชื่อมไปดูนะครับก็คือให้ดูเลยว่า มันมีประสิทธิภาพแบบไหนนะครับแล้วก็มีมีมีหูนี้แต่ไม่มานะครับสำหรับเราเราร้อยสายไว้แขวนขึ้นที่สูงว่าเราจะจะแบกจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าก็จะไม่แถมสายมานะครับก็อาจจะราคามันเป็นตัวกำหนดก็เลยให้ให้เยอะเกินไปไม่ได้นะครับไอ้มือใหม่หรือว่ามือเก่า เชื่อมได้หมดนะครับมือใหม่โดยเฉพาะมือใหม่หน้าหน้าหน้าใช้มากเลยเครื่องนี้ มันไม่ติดนะครับเวลาเราเวลาเราอาร์คไปนี่คือลวดมันจะไม่ติดนะครับมันติดน้อยครั้งมากที่ลวดมันจะติดนะครับ แล้วก็ไฟนี่เดินออกมาแบบนิ่มๆแล้วก็ที่แน่ๆคือประกันหนึ่งปีนะครับโอเคครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับเครื่องเชื่อมตัวนี้ นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ครับลิงก์ร้านค้าก็คือมันสะดวก ในการเราจะสั่งซื้อกดเข้าไปดูลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับก็โอเคครับก็ไปดูการเชื่อมนะครับการเชื่อมที่ว่า test เชื่อมให้ดูนะครับนะครับ ก็จะใช้ลวดเชื่อมทั่วๆไปที่เคยใช้อยู่ตลอดนะครับขนาดเนี้ยขนาด สองจุดหก มิลนะครับ ก็เป็นโกบี สีแดงครับ คือร่องมันทำมาดีมาก ครับกับลวดเชื่อมลวดเชื่อม สองจุดหก กับลวดเชื่อม สามจุดสอง นี่คือจับได้เป๊ะๆเลยร่องมันครับมันจะเล็กก็จริงแต่มันจับง่ายมันเบา ครับก็จะลองเชื่อมเหล็กตัวนี้ดูนะครับตัวนี้เป็นกันวาไนประมาณสัก หนึ่งจุดห้า มิลได้ตัวนี้ ครับเดี๋ยวผมก็จะลองปรับไฟไปสัก หกสิบห้า แอมป์ คืออันนี้จริงๆตัวเลขมันที่ที่ที่เครื่องมันไม่ได้กระพริบนะครับ แต่ว่าหน้าหน้าหน้ากล้องไม่รู้ทำไมมันกระพริบ ก็ยังงงๆอยู่ อย่างที่เห็นนะครับก็คือมันไม่ติดเลยครับลวดเชื่อมเชื่อมราคาไม่ถึงไม่เกิน สองพัน บาทนะครับอาจจะพันพันเก้าพันแปดนะครับ แล้วก็เชื่อมแบบนิ่มมากเลยครับระบบกระแสไฟเชื่อมออกมานิ่มมาก นะครับเพื่อนก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ติดเลยเชื่อมนะครับคือลวดเชื่อมไม่ติดเลยนะครับไม่ใช่ว่าเชื่อมไม่ติดนะครับแล้วก็รอยเชื่อมก็ออกมาครับเห็นไหม จะมันเวลพอสมควรนะครับไฟหกสิบห้าจริงๆประมาณนี้ต้อง ต้องใช้ไฟสักแปดสิบถึงจะเวลอันนี้หกสิบห้าก็ออกมาดีนะครับก็ถือว่ามันออกมาดีนะครับรอยเชื่อมมัน เชื่อมง่ายมากเลยครับ ขนาดเชื่อมแนวตั้งกันมาแบบนี้เชื่อมง่ายครับตู้เชื่อมนะครับ ปกติผมใช้ตู้อื่นประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบแอมป์สามารถเชื่อมระดับนี้ ครับเดี๋ยวจะลองเชื่อมที่ เหล็กหนานะครับเชื่อมลากให้ดู จะปรับไฟลงมาที่หกสิบนะครับผมจะลองเชื่อม ลากในกระแสไฟที่ว่าหกสิบดู ครับหกสิบนะครับ กล้องไม่ค่อยดีนะครับก็เลยจับภาพนิ่งไม่ได้ ซึ่งจอจะกระพริบตลอดเลย แต่จริงๆหน้าหน้าเครื่องมันไม่ได้กระพริบอย่างที่บอกไว้นะครับ คือจะให้เพื่อนๆได้ดูกระแสไฟที่ออกมานะครับ อันนี้ไฟหกสิบนะครับก็ถือว่าไฟค่อนข้างต่ำนะครับ ก็กระแสไฟหกสิบนะครับก็ไฟออกมาอย่างที่เห็นนะครับคือออกมาแบบเสมอเสมอมากเลยครับ ครับก็ลอกออกมานะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะลองสักเจ็ดสิบดูนะครับ ครับก็เคาะให้ดู นะครับก็หกสิบเจ็ดสิบก็ไฟจะสวยมากเลยครับ นะครับ กระแสเชื่อมออกมาดีมากอย่างที่บอกไว้นะครับก็แนะนำให้ดูแค่นี้นะครับอัลฟานะครับอย่าลืมนะครับเครื่องเชื่อมอัลฟาร้อย ยี่สิบแอมป์ ราคาไม่เกิน สองพัน บาทเดี๋ยวผมจะจะแปะลิงก์ร้านค้าไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็ไปหาซื้อได้เลยครับเชื่อมดีแน่นอนกับตัวนี้ นะครับมือใหม่มือเก่าก็คือแบบ น่าเอาไปใช้งานมากเพราะมันไม่ติดลวดมันไม่ติดเลยคือมันโอกาสติดยากเกินนะครับ เดี๋ยวนะครับก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับก็ สวัสดีนะครับ